ตอนนี้พวกเราได้รับเกียรติจาก ท่านรองเลขาเกศทิพย์ศุภวานิชนะคะ ได้มาร่วมงานตราดรำลึกกับพวกเราที่จังหวัดตราดนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่นวัตกรรมการศึกษานะคะ อยากให้ท่านได้ให้ข้อคิดเห็นได้ให้ความเห็นว่าในการบูรณาการจัดการศึกษาในงานตราดรำลึก แล้วก็มันตอบโจทย์นโยบายสพฐอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นต้อง แสดงความขอบคุณทั้งหน่วยจัดหลักนะคะ ทางอบจ.รวมทั้ง สิ่งที่ผู้ว่าให้การสนับสนุนนะคะ เราต้องยอมรับเลยว่าเวทีของการแสดงสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนได้มีอยู่ที่นี่และทราบมาว่าจัดทุกๆปีทำให้เด็กที่อยู่ในสังกัดสพม.จันทบุรีตราดและรวมทั้งสพป.ตราดของเราได้มีโอกาสแสดงออกในทุกๆเรื่องในของการบูรณาการ สิ่งที่เราได้เห็นคือสิ่งที่บรรพบุรุษได้ทิ้งสิ่งที่ดีไว้ให้ ได้ถูกสานต่อโดยนักเรียนไม่ว่านักเรียนนั้นจะเป็นเด็กอนุบาล หรือประถมศึกษาหรือมัธยมศึกษา สิ่งที่สำคัญตรงจุดนี้นำไปสู่การสร้างคุณค่าของสิ่งที่เราได้เห็นวัฒนธรรมวิถีต่างๆที่เกิดขึ้นที่นี่ถูกสานต่อโดยนักเรียนอย่างลงตัว รวมทั้งสิ่งเหล่านี้นำไปสู่การสร้างมูลค่าที่เกิดจากผลผลิตที่อยู่ในพื้นฐานของสิ่งที่เด็กคุ้นชิน กลายเป็นสิ่งที่เด็กนะคะ ได้มีการดำเนินการทำให้เกิดเลยว่ามูลค่าตรงจุดนี้ เป็นสิ่งที่เชิดชูและน่าชื่นชม ต้องขอบคุณทางท่านผอ.เขตพื้นที่การศึกษาทั้งสองท่านนะคะ ที่ให้โอกาสดิฉันเองได้มีโอกาสมาเห็นสิ่งที่แสดงสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน แสดงถึงความเป็นเครือข่ายที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใด ๆ ทางการศึกษา ศึกษาธิการจังหวัด กศน.รวมทั้งอาชีวศึกษา ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำให้เด็กทุกคนได้มีโอกาสแสดงออกเอกชนด้วยนะคะ ทุกสังกัดได้มีจุดที่เรียกว่าศูนย์รวมใจ รวมทั้งยังเป็นที่รวมของผู้บริหาร ทั้งทุกสังกัดได้มีโอกาสมาเจอกันชี้ให้เห็นเลยความเข้มแข็งของที่นี่ของหน่วยงานการศึกษาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นพื้นที่นวัตกรรมที่สมบูรณ์แบบค่ะ ขอบคุณค่ะ